ส่งงานครับ Vios Gen สาม นะฮะ ล้อเดิมท่อเดิมโรงงานนะครับ คันนี้จูนน้ำมันโซฮอลเก้าห้านะฮะ ก็ คันนี้ เข้ามาจัด remap นะฮะ จูนกล่องหลักใช้งานน้ำมันโซฮอลเก้าห้านะฮะ ก็ลูกค้าเก่านะครับ เคยเอาซิตี้มาจูนกันแล้วนะฮะ ติดใจก็เลยเอา Vios มาทำอีกคันหนึ่งนะครับ คันนี้มีระบบ แอล พี จี ด้วย นะฮะ แต่ยังไม่ได้จูนนะฮะ เช็คให้เรียบร้อยแล้วนะครับ เอ เอฟ Gas บางจ่อยเลย จูนเพิ่มได้นะ <laughs> โอเค ก็คันนี้จูนเสร็จแล้วนะฮะ เก็บค่าที่ดีที่สุดของรถคันนี้ให้เรียบร้อยแล้วนะฮะ จูนโดยใช้ตัวนี้นะครับ เอ เอฟ ไวแบน ตัวจับส่วนผสมน้ำมันกับอากาศนะครับ สายเบนซินเวลาจูนรถต้องมีนะฮะ ถ้าไม่มีก็มโนจูนล้วนๆเลยนะฮะ จูนแก๊สก็ต้องใช้นะครับตัวนี้นะฮะ จูนสดจูนถนนจริง ผมเป็นคนขับเป็นคนจูน ไม่ได้จูนห้านาทีสิบนาทีเสร็จ ไม่ได้มีแค่คอมพิวเตอร์เครื่องเดียวนะฮะ โอเค เดี๋ยวมาดู speed test กัน อ่ะ โอเค เปิดแอร์เกียร์ D นะฮะ เดี๋ยวรอรถเข้าไปก่อนนะแป๊บหนึ่ง โตโยต้าก็ จะไล่ยากๆหน่อยๆนะฮะ แต่ไม่ใช่เรื่อง แต่ไม่ใช่เรื่องยากสำหรับผม นะฮะ ใช้เวลานิดนึงโตโยต้านะฮะ อ่ะไป เปิดแอร์เกียร์ D นะฮะ อันนี้น้ำมันโซฮอลเก้าห้านะ ต่อเกียร์ไม่ค่อยเหมือนเดิมเลยนะ พอก่อน โอ้ พี่เบิ้ม อ่ะ โอเค ก็ลองดูครับสำหรับลูกค้าที่ใช้ Vios Gen สาม นะฮะ ลองดูครับว่ามีอะไรแตกต่างจากรถท่านบ้านนะครับ อัตราเร่งเป็นยังไง นะฮะ สำหรับสาย โตโยต้า ผมรับถึงปี สองพันสิบห้า นะครับ สองพันสิบหก ได้เป็นบาง ได้เป็นบางตัวนะ ก่อนที่จะเปลี่ยน เครื่องสำหรับ Vios นะ ที่เป็น Duo วี วี ที ไอ ตัวนั้นผมไม่มีไฟล์นะฮะ ทำให้ไม่ได้นะครับ อ่ะ โอเค จูนแล้ว อ่ะ มาพูดของ โตโยต้า ก่อน นะครับ จะเติม อี ยี่สิบ นะฮะ เติมเลยนะ ไม่ต้องเปลี่ยนหัวฉีดนะครับ รถมันก็รองรับอยู่แล้ว แล้วก็เบสิกของ โตโยต้า เลยนะฮะ หนาท่วมทุ่งมาเลยนะฮะ ก็ เก้าห้า ยังหนาท่วมทุ่งเลย เอ เอฟ อย่างกับพวกรถเทอร์โบอ่ะ <laughs> หนากว่ารถเทอร์โบอีก นะฮะ อ่ะ โอเค ก็ P-Tuned นะครับ จูนคันละ สามพันห้าร้อย บาทนะครับ หลังจากนั้นก็จูนเก็บจูนเพิ่มฟรีนะฮะ ยกเว้นแต่สลับเกียร์หรือติดตั้งเทอร์โบ นะฮะ P-Tuned หน้าอู่อยู่เสรีไทย เจ็ดสิบสาม นะครับ หน้าปากซอยรั้วสีน้ำเงินนะฮะ อีกที่คือลำลูกกาคลองเจ็ดนะครับ ที่คลองเจ็ดให้บริการแต่งานจูนนะฮะ service maintenance ทั่วไปที่คลองเจ็ดผมไม่ได้รับนะฮะ รวมถึงจูนนอกสถานที่นะครับ บวกค่าเดินทางนะฮะ แล้วก็ติดตามได้ทั้งสามช่องทางนะครับ Facebook YouTube Google Map นะครับ พิมพ์ P-Tuned Remap Honda เจอทั้งสามช่องทางเลยนะฮะ แล้วก็ทั้งสามช่องทางผมแนบเบอร์ไว้ให้แล้ว สามารถ add ไลน์ได้เลยนะฮะ โอเค ก็ส่งงานสำหรับ Vios Gen สาม นะครับ เกียร์ออโต้ล้อ สิบห้า ท่อเดิม นะฮะ จูนน้ำมันโซฮอลเก้าห้า นะครับ ขอบคุณครับ